ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาของคนในโลกมีมากมายมันไม่ได้มีเรื่องเดียว อยากเรื่องนั้นอยากเรื่องนี้ต้องการเรื่องนั้นต้องการสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ต้องการสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นวันวันหนึ่งมีความปรารถนาเกิดขึ้นไม่รู้จบเต็มไปหมดเลย ถ้าเราพิจารณาไม่เป็นเนี่ยความทุกข์ก็มีมากเราจะมีแต่ความทุกข์ในชีวิตวันๆก็มีแต่ความทุกข์ความเครียดเพราะว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์อยากจะกินแต่ไม่ได้กินอยากจะไปแต่ไม่ได้ไปอยากจะทำงานแต่ไม่ได้ทำหรือไม่อยากทำงานแต่ต้องได้ทำมันก็ทุกข์หมดน่ะ นี่คือปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์และความปรารถนาที่ไม่มีใครในโลกเนี่ยต้านทานได้คือปรารถนาว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาเนี่ยอย่าแก่เลยร่างกายเนี่ยอย่าแก่เลย สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลยสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยปรารถนาไปเถอะ ไม่ได้แน่นอน สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลย นั้นเราปรารถนาสิ่งเหล่านี้มันไม่สำเร็จ